วิกฤตของจักรวรรดิญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามโลกครั้งที่ 2 คือสิ่งที่นำจักรวรรดิญี่ปุ่นไปสู่ความหายนะอย่างแท้จริง ความพ่ายแพ้ของพวกเขาสร้างความเสียหายในทุกมิติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่า ราคาของความพ่ายแพ้ที่จักรวรรดิญี่ปุ่นต้องจ่าย หลักๆ แล้วมีอะไรบ้าง ความเสียหายของบ้านเมือง จักรวรรดิญี่ปุ่นเสียหายหนักมากจากการโจมตีทางอากาศ ฝ่ายสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดถล่ม 60 เมืองทั่วประเทศ สร้างความเสียหายพินาศย่อยยับ แต่ทว่าดอกที่หนักมากจริงๆ ก็คือการที่สหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ ซึ่งจากการประเมินในปี 1945 ระบุว่า เมื่อสงครามสิ้นสุดลง อาคารบ้านเรือนถูกทำลายไปกว่า 2,100,000 หลัง ระบบรางรถไฟเสียหายกว่า 50% ทำให้การขนส่งเป็นอัมพาตในหลายพื้นที่ ถนนและสะพานจำนวนมากถูกระเบิดจนใช้งานไม่ได้ และท่าเรือก็พังเสียหายกว่า 90% จนแทบจะใช้งานไม่ได้เลย เรียกได้ว่าทั้งบ้านเมืองและโครงสร้างพื้นฐานถูกถล่มยับจนราบเป็นหน้ากอง ผลกระทบต่อชีวิตผู้คน ในจังหวะที่สหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลิตเติ้ลบอยถล่มเมืองฮิโรชิมาทำให้ชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตทันที 140,000 คน และการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์แฟตแมนถล่มเมืองนางาซากิก็ทำให้มีชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตทันทีอีก 70,000 คน แต่ทว่าเมื่อรวมยอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีทั้งหมดตลอดทั้งสงคราม ประเมินว่ามีชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตประมาณ 2,300,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทหาร และมีอีก 13 ล้านคนที่กลายเป็นคนไร้บ้าน ส่วนในแง่ของผู้รอดชีวิตนั้น หลายคนก็ได้รับบาดเจ็บจนพิการ และหลายคนก็ได้รับผลกระทบจากกัมมันตภาพรังสีทำให้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงในภายหลัง และเท่านั้นยังไม่พอ ชาวญี่ปุ่นที่รอดชีวิตเหล่านี้ ในช่วงแรกต้องอาศัยรวมกันในที่พักพิงชั่วคราว อย่างเช่นกระท่อมไม้ หรือที่พักที่ทำมาจากเศษวัสดุ ภาพรวมของชาวญี่ปุ่นทั้งประเทศ พวกเขาขาดแคลนอาหารอย่างหนัก และต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่าง ในขณะที่การรักษาพยาบาลในตอนนั้นยากลำบากสุดๆ แม้ว่าในช่วงเวลานั้นจะมีความช่วยเหลือจากต่างชาติเข้ามาบ้าง แต่การจะใช้ชีวิตให้ผ่านไปได้ในแต่ละวัน มันก็ยังยากลำบากมากอยู่ดี เศรษฐกิจย่อยยับ แน่นอนว่าเศรษฐกิจของผู้แพ้สงครามมันต้องย่อยยับแบบสุดๆ จนแทบไม่มีฟันเฟืองตัวไหนที่จะทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เลย ทรัพยากรจำเป็นอย่างถ่านหิน น้ำมัน เหล็ก และวัตถุดิบต่างๆที่เคยหาได้ ก็ถูกตัดขาดจากบรรดาอาณานิคมไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ไต้หวันและแมนจูเรีย และต่อให้ทรัพยากรเหล่านี้จะมีอยู่ภายในประเทศตัวเอง แต่จักรวรรดิญี่ปุ่นในตอนนั้น พวกเขาไม่มีเรี่ยวแรงจะเอามันออกมาใช้ได้เพราะโรงงานอุตสาหกรรมกว่า 60% ถูกทำลายจากการโจมตีทางอากาศ ส่วนโรงงานที่ยังเหลืออยู่ก็ใช้งานไม่ได้เช่นกัน เนื่องจากพวกเขาไม่มีแรงงาน ไม่มีวัตถุดิบ และไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ นั่นจึงทำให้การผลิตภายในประเทศแทบจะเป็นศูนย์ การค้ากับโลกภายนอกก็ถูกตัดขาด ทำให้การส่งออกลดลงมากกว่า 15% อย่าว่าแต่การติดต่อค้าขายเลย แค่พวกเขาจะหาสินค้าในประเทศไปขายก็ยากแล้ว และยังไม่มีเงินไปนำเข้าสินค้าจำเป็นอีกต่างหาก แล้วไหนจะยังมีเรื่องเงินเยนอ่อนค่า และอัตราเงินเฟ้อสูงมาก อย่างในช่วงปี 1945 ถึงปี 1947 อัตราเงินเฟ้อก็พุ่งสูงถึง 500% นั่นจึงทำให้สินค้าภายในประเทศที่หายากอยู่แล้ว มีราคาเพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ส่วนในแง่ของ GDP ถ้าหากว่าเทียบกับช่วงก่อนสงคราม มันก็ลดลงถึง 60% นั่นจึงทำให้เศรษฐกิจของจักรวรรดิญี่ปุ่น อยู่ในสถานะเกือบๆล่มสลายเลยด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ภายใต้สถานการณ์อันเลวร้ายนี้ ก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่คึกคักมากเป็นพิเศษ นั่นคือธุรกิจลักลอบขายสินค้านานาชนิดในตลาดมืด ซึ่งเป็นการซื้อขายที่ไม่ยุติธรรมแบบสุดๆ ล้มล้างการเมืองเก่า ก่อนจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 จักรวรรดิญี่ปุ่นปกครองในระบอบจักรวรรดิภายใต้รัฐธรรมนูญเมจิ หรือพูดให้เข้าใจง่าย มันคือการปกครองแบบเผด็จการทหาร ภายใต้ราชาธิปไตยและถึงแม้ว่าในตอนนั้นจักรพรรดิฮิโรฮิโตะจะมีบทบาทในฐานะของประมุข แต่ทว่าการตัดสินใจเข้าร่วมสงคราม ความคิดนี้ส่วนใหญ่มาจากผู้นำทางการทหาร และผู้มีอำนาจในรัฐบาลญี่ปุ่น แต่ทว่าเมื่อเข้าสู่สงครามไปแล้ว ตัวเองกลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ จึงทำให้การเมืองญี่ปุ่นมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะในปี 1947 ผู้ชนะอย่างสหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของนายพลดักลาสแมคอาเธอร์ บังคับให้ญี่ปุ่นยกเลิกระบอบการปกครองเดิม แล้วหันมาใช้ระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ซึ่งในขั้นตอนนี้เป็นจริงขึ้นมาได้ด้วยการบังคับให้จักรวรรดิญี่ปุ่นใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งจากทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะเห็นได้ว่าความพ่ายแพ้จากสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นนั้นเสียหายหนักมากในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชนหรือประชาชน ต่างก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า จนแทบจะมองไม่เห็นโอกาสเลยว่า พวกเขาจะฟื้นฟูตัวเองกลับมาได้อย่างไร แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ไม่กี่ปีหลังจบสงคราม ญี่ปุ่นก็อยู่ในสถานะเกือบจะหลับแต่กลับมาได้ และเป็นการกลับมาในระดับที่นานาชาติให้การยอมรับว่า นี่คือปาฏิหาริย์อย่างแท้จริงในประวัติศาสตร์โลก ปาฏิหาริย์ฟื้นฟูเศรษฐกิจญี่ปุ่น แม้ว่าจักรวรรดิญี่ปุ่นจะสูญเสียหนักมากในทุกมิติ แต่ทว่าแสงแห่งปาฏิหาริย์ก็เปล่งประกายออกมา นั่นคือการที่พวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจาก Supreme Commander for the Allied Powers หรือเรียกสั้นๆว่า SCAP ที่นำโดยนายพลดักลาสแมคอาเธอร์ ซึ่ง SCAP ที่ว่านี้ถือได้ว่าเป็นองค์กรที่ได้รับอำนาจสูงสุดในการบริหารจัดการจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงหลังสงคราม โดยทาง SCAP มีเป้าหมายระยะยาว 4 ประการ ที่จะใช้พลิกจากความวิบัติมาสู่ความรุ่งเรือง 1 คือการปลดปล่อยญี่ปุ่นจากอำนาจทหาร โดยการยกเลิกโครงสร้างการปกครอง และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทหารทั้งหมด ลดอำนาจของกลุ่มนายทหารในรัฐบาล และทำลายวัฒนธรรมสงครามที่ฝังรากลึกในสังคมญี่ปุ่น 2 คือการสร้างประชาธิปไตยโดยการวางรากฐานการปกครองใหม่ที่ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนให้ประชาชนมีส่วนร่วมมีความเท่าเทียมและมีบทบาทในสังคมมากขึ้น 3 คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจจากการผลิตเพื่อสงครามไปสู่อุตสาหกรรมของพลเรือนซึ่งนอกจากจะหลีกหนีเรื่องภัยสงครามได้แล้วมันยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำและเพิ่มเสถียรภาพทางการเงินในระบบเศรษฐกิจและเป้าหมายที่ 4 คือการป้องกันการขยายตัวของคอมมิวนิสต์โดยการเปลี่ยนให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มีความมั่นคงแข็งแรงจากนั้นก็จะใช้ญี่ปุ่นเป็นตัวป้องกันการแผ่ขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิพลที่มาจากจีนและสหภาพโซเวียตซึ่งเป้าหมายทั้ง 4 ประการที่กล่าวมานี้ถ้าดูดีๆแล้วจะพบว่ามันทำให้สำเร็จจริงยากมากๆและน่าจะต้องใช้เวลานานมากด้วยเช่นกันแต่ทว่าทาง SCAP นั้นไม่ได้มาเล่นๆพวกเขาวางแผนงานอย่างเป็นระบบทั้งระยะสั้นกลางยาวเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงญี่ปุ่นให้ได้จริงๆเปลี่ยนแล้วต้องไม่ใช่ญี่ปุ่นแบบธรรมดาแต่ต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าทันสมัยมากกว่าและมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าประเทศอื่นด้วยดังนั้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทั้ง 4 ประการนี้ SCAP ต้องมีมาตรการหลายอย่างออกมารองรับและต่อไปนี้คือมาตรการที่เป็นหัวใจสำคัญสำหรับการสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นจริง 1. มาตรการปฏิรูปที่ดิน ในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ดินการเกษตร 46% เป็นของนายทุนรายใหญ่ซึ่งเกษตรกรรายย่อยจำนวนมากอยู่ในฐานะของผู้เช่าที่ดินที่พวกเขาต้องจ่ายค่าเช่าเป็นเงินและผลผลิตทางการเกษตร 30-50% ให้แก่นายทุนสิ่งนี้ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมสูงมากถ้าใครรวยก็รวยมากไปเลยส่วนใครจนก็จะลำบากยากแค้นแบบสุดๆดังนั้นทาง SCAP กับรัฐบาลญี่ปุ่นต้องทำให้ประชาชนเสมอภาคกันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พวกเขาจึงเริ่มต้นจากการประเมินก่อนว่าเจ้าของที่ดินรายใหญ่แต่ละเจ้าเหมาะสมจะครอบครองที่ดินมากแค่ไหนจากนั้นก็คำนวณส่วนเกินออกมาแล้วเอาส่วนเกินที่ว่านี้ออกมาขายให้แก่ประชาชนในราคาที่ถูกแสนถูกเฉลี่ยแล้วอยู่ที่700 เยนต่อไร่เท่านั้นและผลลัพธ์ที่ได้นั้นทรงพลังมากๆโดยในแง่ของเศรษฐกิจจากเดิมที่เกษตรกรรายย่อยเป็นเจ้าของที่ดินทางการเกษตรเพียง 30% ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 70% ซึ่งทำให้ผลผลิตทางการเกษตรโดยรวมเพิ่มขึ้นอีก 30% อีกทั้งยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบอีกต่อไปและไม่ต้องจำใจสนับสนุนคอมมิวนิสต์เพื่อขอส่วนแบ่งมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจึงเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยในทางอ้อม 2 คือมาตรการสลายกลุ่มธุรกิจผูกขาดไซบัสสุ ไซบัสสุคือกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่ผูกขาดเศรษฐกิจจักรวรรดิญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานและเป็นท่อน้ำเลี้ยงทางการทหารที่สำคัญมากๆพวกเขาสนับสนุนทั้งเงินทุนสนับสนุนการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์และเป็นผู้ฝักใฝ่ในสงครามนั่นจึงทำให้กลุ่มธุรกิจไซบัสสุมีอำนาจและอิทธิพลล้นฟ้าบนแผ่นดินจักรวรรดิญี่ปุ่นดังนั้นการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจญี่ปุ่นและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น SCAP จึงจำเป็นต้องสลายกลุ่มไซบัสสุให้ได้ก่อน ซึ่งวิธีการที่พวกเขาใช้คือการบังคับให้กลุ่มธุรกิจไซบัตสุและบริษัทในเครือทั้งหมดแยกตัวออกเป็นบริษัทย่อยๆเป็นจำนวนมากถึง 1,200 บริษัทจากนั้นก็บังคับให้เอาหุ้นของบริษัทเหล่านี้ออกมาขายให้แก่ประชาชนทั่วไปและต้องแบ่งหุ้นให้แก่พนักงานบริษัทนั้นๆด้วยและผลที่ได้ก็คือมันทำให้ความเป็นเจ้าของบริษัทอำนาจและอิทธิพลเจือจางลงมากทำให้ SME รายอื่นสามารถแข่งขันได้อย่างเท่าเทียมมากขึ้นและเมื่อการแข่งขันในตลาดเพิ่มมากขึ้นการพัฒนาสินค้าและบริการก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนั่นจึงทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพและอีกด้านหนึ่งมันยังเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงขั้วอำนาจทางการทหารจนทำให้ความกระหายสงครามเจือจางลงไปเช่นเดียวกัน 3 คือการสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าจักรวรรดิญี่ปุ่นถูกบังคับให้เปลี่ยนระบอบการปกครองและต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งระบบได้เพราะถ้าหากไม่ทำแบบนี้พวกเขาจะไม่มีทางฟื้นฟูตัวเองได้เลยและมาตรการอื่นๆก็จะไม่ได้ผลด้วยโดยทาง SCAP เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการร่างเนื้อหาทั้งหมดซึ่งภายในนั้นมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากแต่ถ้าหากเป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดในเวลานั้นก็คงจะหนีไม่พ้นมาตราที่ 9 ที่ระบุว่าญี่ปุ่นจะสละสิทธิ์ในการทำสงครามและการมีกองกำลังทางการทหารมาตรานี้นอกจากจะช่วยลดอำนาจทางการทหารแล้วก็ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายทางการทหารแล้วมีเงินไปฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมได้ส่วนมาตราอื่นๆก็จะเน้นไปทางสิทธิมนุษยชนเพื่อให้ชาวญี่ปุ่นมีสิทธิเสรีภาพในการพูดการแสดงออกการศึกษาและสามารถรวมตัวกันได้ส่วนในแง่ของการบริหารจากเดิมที่อำนาจถูกรวมเอาไว้ที่กษัตริย์รัฐบาลและกองทัพก็เปลี่ยนมาเป็นการกระจายอำนาจไปสู่องค์กรท้องถิ่นมากขึ้นแล้วถ้าหากสงสัยว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากขนาดนั้นเลยหรือตอบได้เลยว่าสุดๆเพราะมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากจักรวรรดิญี่ปุ่นที่ปกครองแบบเผด็จการทหารภายใต้ราชาธิปไตยมาเป็นประเทศญี่ปุ่นที่ปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ดังนั้นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้จึงตอบโจทย์เป้าหมายหลักครบทั้ง4ประการ 4 คือมาตรการควบคุมเงินเฟ้อและสร้างเสถียรภาพทางการเงิน ในการทำศึกสงครามโลกครั้งที่ 2 จักรวรรดิญี่ปุ่นใช้เงินทำสงครามเป็นจำนวนมากซึ่งที่มาของเงินเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วมาจากการพิมพ์เงินออกมาใช้โดยแทบไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันค่าเงินของตัวเองเลยและถึงแม้ว่าในสมัยนั้นมันจะทำให้พวกเขาใช้จ่ายได้สบายมือแต่ทว่าในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้มีเงินล้นระบบมากเกินไปจนเกิดเป็นภาวะเงินเฟ้อรุนแรงแม้ว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 จะจบลงในปี 1945 แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปถึงปี 1949 อัตราเงินเฟ้อก็ยังสูงมากอยู่ดีซึ่งอยู่ในระดับ 500% และถ้าหากว่าปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ดีแน่มันจะทำให้ญี่ปุ่นไม่สามารถฟื้นตัวได้ดังนั้นในปี 1949 SCAP จึงใช้แผนฟื้นฟูที่เรียกว่า Dodge Plan ที่เป็นมาตรการทางการเงินที่เรียบง่าย แต่เข้มงวดและทรงพลังมากๆ โดยแผนนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนสำคัญ ส่วนที่ 1 คือ ลดการขาดดุลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยบังคับให้รัฐบาลญี่ปุ่นตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปทั้งหมด ยกเลิกการพิมพ์เงินเพิ่มในทันที และห้ามก่อหนี้โดยไม่จำเป็น ซึ่งคำสั่งที่ว่านี้เมื่อรวมเข้ากับมาตรการฟื้นฟูอื่นๆ มันก็ค่อยๆทำให้ประเทศญี่ปุ่น ค่อยๆลดภาระหนี้สินได้จริง ความมั่นคงทางการคลังเพิ่มมากขึ้น และสามารถใช้จ่ายเงินทุกเยนได้อย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ ส่วนที่ 2 คือการตรึงค่าเงินเยน โดยกำหนดเอาไว้ที่ 360 เยนต่อ 1 ดอลลาร์ ซึ่งข้อดีของการตรึงค่าเงินแบบนี้ คือมันทำให้สินค้าส่งออกของญี่ปุ่นมีราคาถูกมาก เมื่อเทียบกับราคาของเจ้าอื่นในตลาดโลก นั่นจึงทำให้สินค้าของพวกเขาขายดีมากขึ้น แล้วมีรายได้เข้าสู่ประเทศมากขึ้นด้วย อีกทั้งมันยังดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ จนพากันแห่มาลงทุนในประเทศญี่ปุ่น และจาก2ส่วนนี้เราจะเห็นได้ว่า Dodge Plan เป็นแผนที่เรียบง่ายตรงไปตรงมา แต่ผลลัพธ์ของมันมหัศจรรย์อย่างไม่น่าเชื่อ พอหลังจากที่ใช้แผนนี้ไปได้เพียงแค่ 1 ปี อัตราเงินเฟ้อของญี่ปุ่นก็ลดลงจาก 500% เหลือเพียง 10% เท่านั้น และมูลค่าการส่งออกก็เพิ่มขึ้น จากเดิมในปี 1949 มีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ 550 ล้านเหรียญสหรัฐ มาในปี 1950 ก็เพิ่มขึ้นเป็น 823 ล้านเหรียญสหรัฐ และในปี 1952 ก็เพิ่มขึ้นเป็น 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐ 5 คือ มาตรการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ โดยในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ภาคอุตสาหกรรมในจักรวรรดิญี่ปุ่นจะเน้นตอบสนองความต้องการทางการทหารเป็นหลัก และเป็นไปเพื่อส่งเสริมความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิ ซึ่งอุตสาหกรรมเด่นๆ จะมีอยู่ด้วยกันดังนี้ 1 คืออุตสาหกรรมเหล็กและถ่านหิน เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างเรือรบ เครื่องบิน และยุทโธปกรณ์ต่างๆ 2 คืออุตสาหกรรมต่อเรือ เพื่อสนับสนุนการล่าอาณานิคม และการทำสงครามทางทะเล 3 คืออุตสาหกรรมเครื่องจักรกล ที่เน้นการสร้างเครื่องยนต์และยุทโธปกรณ์ และ 4 คืออุตสาหกรรมยิบย่อยอื่นๆ จำพวกสิ่งทอและอาหาร ที่แม้ว่าส่วนนี้จะทำได้ค่อนข้างดี แต่ทางจักรวรรดิญี่ปุ่นไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่นัก แต่ต่อมาเมื่อพวกเขาพ่ายแพ้สงครามไปแล้ว ทาง SCAP ก็เข้ามารื้อระบบนี้ทิ้ง โดยการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมาแทนที่ โดยจะเน้นมากเป็นพิเศษอยู่ 3 อุตสาหกรรม ที่พวกเขาคิดว่ามันจะทำให้ญี่ปุ่นมีอนาคตดีกว่าเดิม 1 คืออุตสาหกรรมหนัก SCAP ช่วยญี่ปุ่นฟื้นฟูโรงงานเหล็กกล้า และโรงงานวัตถุดิบที่จำเป็นหลายอย่าง ให้สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่ทว่าในคราวนี้ไม่ใช่การนำวัตถุดิบมาใช้เพื่อการทหาร แต่นำมาใช้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแทน ไม่ว่าจะเป็นรางรถไฟ สะพาน ถนนหนทาง อาคารบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ 2 คืออุตสาหกรรมยานยนต์ โดย SCAP มองว่าอุตสาหกรรมยานยนต์จะเป็นส่วนสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจญี่ปุ่นได้ในระยะยาว ดังนั้นจึงมีความร่วมมือกันระหว่าง SCAP รัฐบาลและภาคเอกชนในญี่ปุ่น ในการพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวหน้ามากกว่าเดิม จากนั้นเมื่อได้ยานยนต์คุณภาพสูงออกมาแล้ว ส่วนหนึ่งจะนำมาขายภายในประเทศ และอีกส่วนหนึ่งก็จะป้อนสู่ตลาดโลก โดยบริษัทที่ได้รับความช่วยเหลือมากเป็นพิเศษ ก็คือโตโยต้าและนิสสัน 3. อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนนี้จะเริ่มต้นช้าหน่อย เนื่องจากต้องรอให้หลายๆองค์ประกอบเริ่มเข้าที่เข้าทางซะก่อน โดยตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 เป็นต้นมา รัฐบาลและเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็เริ่มมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้ว พวกเขาจึงต้องการผลักดันอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ให้ก้าวหน้ามากพอที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้ รัฐบาลญี่ปุ่นจึงให้การสนับสนุนด้านเงินทุนแก่เอกชน เพื่อวิจัยและพัฒนาให้เทคโนโลยีของพวกเขาก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถผลิตสินค้าคุณภาพสูงออกมา ซึ่งทางบริษัทโซนี่เองก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับเงินทุนมาก ผลลัพธ์ จากเนื้อหาทั้งหมดที่กล่าวมา เราก็จะเห็นได้ว่าจักรวรรดิญี่ปุ่นที่พ่ายแพ้สงครามนั้น พวกเขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป แต่จากการช่วยเหลือของ SCAP และประเทศจากฝ่ายสัมพันธมิตร จึงทำให้พวกเขาสามารถฟื้นฟูตัวเอง กลายมาเป็นประเทศญี่ปุ่นที่มีความเจริญก้าวหน้า เป็นประเทศที่รุ่งเรืองได้ราวปาฏิหาริย์ โดยในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะขอนำเสนอผลลัพธ์ระดับปาฏิหาริย์ที่ถูกจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์โลก เริ่มต้นกันที่ปี 1946 หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดไปได้ประมาณ 1 ปี GDP ของจักรวรรดิญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ 15,432 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่หลังจากกระบวนการฟื้นฟูในปี 1950 GDP ของประเทศญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นเป็น 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ในปี 1960 ทุกอย่างในญี่ปุ่นก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จน GDP พุ่งสูงถึง 91,000 ล้านเหรียญสหรัฐ พอมาถึงปี 1970 ไม่ว่าอะไรก็ฉุดพวกเขาไม่อยู่แล้ว เพราะ GDP ณ ขณะนั้นมากถึง 212,000 ล้านเหรียญสหรัฐ จนกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลก เป็นรองเพียงแค่สหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียวเท่านั้น ซึ่งจากกราฟที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ แม้ว่าตัวเลข GDP จะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้าง แต่หลังจากที่พวกเขาฟื้นฟูตัวเองสำเร็จ เศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็มีขนาดใหญ่ และ GDP ก็สูงมากมาโดยตลอด จนแทบไม่น่าเชื่อว่า ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นประเทศผู้แพ้สงคราม ที่สูญเสียจนแทบไม่เหลืออะไรเลย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของการฟื้นฟูประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวระดับปาฏิหาริย์ที่กลายเป็นตำนานที่ถูกจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้